ไลฟ์ภาพนิ่งยังไงให้ไม่โดนแบน หลายๆคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวนี้ TikTok เขาไม่ให้ใช้ภาพนิ่งไลฟ์สดแล้ว คลิปนี้เลยจะมาแนะนำวิธีการใช้ภาพนิ่งไลฟ์สดยังไงให้ไม่โดนแบนหรือว่า เอ ไอ จับไม่ได้นั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าวิธีนี้เราทำใช้เองแล้วได้ผลจริงๆนะคะ ไม่โดนแบนเลย ขั้นตอนแรกให้เราแต่งรูปสินค้าของเราให้เป็นขนาดหน้าจอไลฟ์ TikTok นะคะ จากนั้นให้เราหารูปคนยืนที่เห็นหน้าแบบชัดๆ จะใช้ภาพดาราหรือว่าใช้ภาพตัวเองก็ได้นะคะ ตัวอย่างคลิปนี้เราก็จะใช้ภาพดาราให้ดูกันก่อนนะคะ แล้วก็แคปรูปมาเลย จากนั้นให้เราเข้าเว็บ remove dot bg เว็บนี้จะเป็นเว็บลบพื้นหลังจะ die-cut ให้อัตโนมัติเลย โดยจะเหลือแค่รูปคนอย่างเดียวนะคะ กด Upload Image เลือกรูปที่เราต้องการ die-cut แล้วก็รอระบบประมวลผลแป๊บหนึ่ง พอระบบตัดรูปให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็กดดาวน์โหลด ไปที่รายการดาวน์โหลด แล้วก็กดบันทึกภาพเข้าโทรศัพท์ได้เลย จากนั้นให้เรากลับไปที่ภาพสินค้าที่เราแต่งไว้เป็นขนาดหน้าจอไลฟ์สด กดเพิ่มรูปคนที่เราตัดพื้นหลังออกเมื่อกี้ได้เลยนะ จากนั้นเราก็จัดวางตำแหน่งรูปภาพให้อยู่ตรงกลางให้เห็นหน้าชัดๆนะคะ แล้วจะเขียนข้อความหรือตกแต่งรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะ สุดท้ายจะเป็นขั้นตอนที่เราเอารูปภาพมาไลฟ์สด เข้าไปที่แอป TikTok กดไลค์แล้วก็เพิ่มสินค้าลงในตะกร้าปกติเลยนะคะ จากนั้นเราจะทำการไลฟ์ภาพนิ่งโดยใช้เอฟเฟกต์ green screen แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราตกแต่งไว้เมื่อกี้ แค่นี้ เอ ไอ ก็จับไม่ได้แล้วว่าเราใช้ภาพนิ่งไลฟ์สด ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้กดหัวใจกดคอมเมนต์กดติดตามให้ด้วยนะคะ หรืออยากถามอะไรเมนเข้ามาได้เลยนะ